ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชเคนณัฐพงศ์คงสุขครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรฟุตบอลกระบี่ เอฟ ซี ครับ ครับสำหรับ สาม นัดแรกนะครับ เราเริ่มต้นด้วยการชนะ น้อยกรุงเทพนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกไป เยือนนะครับเสมอกับทางด้านสงขลาสองประตูต่อสองครับ แล้วก็เกมล่าสุดครับกับเมืองกาญนะครับเราพ่ายไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับเส้นทางการเลื่อนชั้นนะครับ เราต้องบอกว่ายังเปิดกว้างสำหรับสโมสรฟุตบอลกระบี่ เอฟ ซี นะครับอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนนะครับ เรามีสี่ สี่คะแนนนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าอีกสองเกมที่เหลือนะครับ เราจะต้องเก็บทุกแต้มนะครับที่มีอยู่ในหกคะแนนจากสองนัดให้ได้ครับสำหรับความพร้อมที่เกมกับบางกอกนะครับ ตัวผู้เล่นหลักของเรายังอยู่ครบครับ มีแค่เตชินคนเดียวนะครับที่ติดติดโทษแบนครับ ส่วนที่เหลือนะครับน้องทุกคนพร้อมทำหน้าที่แล้วก็ วันนี้เรามาด้วยความกระหายครับที่ต้องการเก็บสามแต้มนะครับกลับไปเพื่อที่จะรอรับราชประชาครับสำหรับทูปัตตานีนะครับก็คงเป็นสนามที่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะได้ในจังหวะในเรื่องของคุณภาพสนามเข้ามานะครับทำให้เราเรามีความเล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่เช่นเดียวกับบางกอกนะครับคงเขาคงมีความคุ้นชินมากกว่ากับก่อนหน้านี้เขาเขาได้ใช้ในรอบแชมเปี้ยนลีกมานะครับ แต่ก็คงไม่มีกังวลอะไรครับสำหรับสนามนะครับ เพราะว่าสนามในประเทศไทยนะครับก็คุ้นชินกันอยู่แล้วน้องๆทุกคนเคยสัมผัสบรรยากาศนะครับที่ทูปัตเทมีอยู่แล้วครับสำหรับแฟนฟุตบอลสโมสรกระบี่ เอฟ ซี นะครับวันพรุ่งนี้ยังไม่มีการอนุมัติจากสคบคนะครับให้ เข้าเยี่ยมชมนะครับแต่อย่างใดนะครับ สามารถติดตามได้ทางไลฟ์สดของสโมสรกระบี่ เอฟ ซี นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับสามแต้มนี้สำคัญมากสำหรับสโมสรฟุตบอลกระบี่ เอฟ ซี ครับแล้วกลับไปเจอกันในบ้านอีกนัดหนึ่งครับกับนัดที่จะรอรับราชประชาครับ